เตี้ยน่เด้อด้วยไอ้ที่คนที่คนที่ใส่ซานเต้บุญแดงก็สิ่งดำเพียรดำแก้วผสมแล้วก็ดำแก้วเพื่อนเขาก็บอกเพื่อนว่าชีวในอันเกดีโดยจับมาเตี้ยงของจ้างดีจ้าขอรับขอไปยืมชีสแน้วก็ดำแก้วเนี่ยมันมันผสมแล้วมันเจออยู่ว่า ื่อคืนเนาะออยู่ลังซิดพี่น้องเางไเนาะเพราะว่าบราได้เดินทางไปฮอดจุดหมายเนาะจุดหมายปลายทางก็คืออยู่พระรามสองเนาะ<ม>แต่ว่าจุดนั่นเนะาะถ้าเอาสิบไปไปลาวนันนี้ยังมุ่งบอลหาห้องหาห้องพี่น้องเางไเนาะก็คือ,อ ยังไม่เคยไปผักขนาดพี่น้องนะเลยเนาะก็เลยพากันผักอยู่นะังซิทเนาะบอนเก่าที่ว่ามาตอนเป็นไข่รอบนั้นนหะพี่น้องนะเป็นห่อเกา่าใช่ไหมจักเ,เจ็บชูน,นีนะนนบบนะ่พี่นอออ้องเลยเนาะนอนนอนกระเป๋าตูนมาฟองพี่น้องเลยห่อหนอยลวกหน่อยนะเนาะคืนนึงเนาะจ่ายใเมื่อคืนนีก้ก็สองห่อกะพัน พันสามร้อยีสิบเนาะร้อยตัเ hmm. ต yeah. ียงคู่ตัวเตียงเดียวหกร้อยเนาะเอาคนอื่นอ่ะกับสบายนีและสวัสดีไปพี่น้องกันเบิร์ดสุขุมสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมก็ให้กำลังใจตั้งแต่ออกเดินทางเนาะบรว่าที่ว่าอยู่บ้านหรืออยู่ไสยก็แล้วแต่เนาะเอฟซีที่เป็นหักแพงเอาคอยติดตามเอาเนาะ เดี๋ยวค่อยเป็นห่วงเป็นใยเนาะไปใส่มาใส่กันขอบขอบคุณพี่น้องเอฟซีหนนาลายๆเ,เนาะทีต่ติดตามเนาะทั้งเขาสางคนในตอนนี้ในระหว่างเดินทางเนาะา่พากันพักเศร้าอยู่นี่ก่อนเนาะส่วนเรื่องล่างทั้งนั้นก็ะะจะเป็นยังไงพี่น้องเนาะเพราะว่ายังบาทันหู้ว่า,วาตอนเว้นนี่มีอย่างแน่พี่น้องกัเนาะจะยัง เพราะว่าถามบ้านมีเทวดาสวดแล้วก็นเปนแยกยหญ่เลยแยกยายก็คือบราได้มาแบบซุ่มเซลคืออยู่บ้านเนาะอยู่บ้านโอ้ยพี่น้องย่อภาเข่าพะแนงย่อของอยู่ของกินตลอดนะงัวเป็นตัวฮะงัวเป็นตัวพี่เนาะมัวก็เป็นโตพี่น้กเนาะคนคนตายงัวก็ตายอยู่บ้าน ตายทั้งงัวตายทั่งค้นลองต้องขางัวขาควายน่ะหยุกยอเลยพี่น้องเลยคือกันกับงานแต่งนะงานแต่งงัวกับไตกั้งคนมีความสุขเนาะมันมันต้องหาเนื้อยู่ให้เนื้อกินนะพี่น้องเลยมาพอดู่นี่กันเพื่อได้รับไปนอนกับพอดีสี่โม ซีมุกซ่าหรือวันตีสามเนาะโบนัพยังงกินกาแฟกเพนกินลายพี่น้องตยตาเป็นเดนตาเลยปวดตาปวดอยากนอนเนาะโอ้ยว่ะเปิดให้หนหมอหน่อยโอ้อะไรสิงเดิม่หมอนี่เนาะเอเดีะตัดคลิปอู้ ยเยตเจับเมนบอกเมนดีดีบอกาโอ้ยรเมถามา่นี่หมายจับบหอดพี่อดอหอดพี่รอดแค่ข้เข,าขา่าดันเป็นกันมับไปแล้วพอม,มันมีหมายจับนี่มันสิถูกดานมันต้องนีเนาะเนาะอ่าไส่จีบอยให้เขาขี่รถข้าลุยลุยมาปานนี้ถ่ะมีหมายจับแท้เนี่จังสวัสดี รับก็ยาวโซ่ตั้งอยู่วัดอะไรครับโซนี่ิมพนตั้งอยู่วัดยะล้มรับผมอันโซนนี่ตั้งอยู่วัดยะล้มได้ครับได้มาทำหลวงทรหาทางป่าครับหรือว่าพี่นาไปแล้วบอกพี่น้องเนาะจังไงก็สามโมงสามโมงคุณบอก ยุ่งกันนะตื่นแล้วบ้างต้งในอนเมื่อไดนเนอะแต่เขานัรถมานึ่งเมื่อยนังขนับรถโซนโตแล้วนี่ยนึงเมือย ยูนนะอยูฮะยูยูห้องแม่ยู่พี่นังสิดโอ้ตอนนี้ oh, you, ยูนักสิดเหรอแม่ครคุณบอก ไปนี้นี่ก็มิเตไปมันก่อนปีละไปนั่งก่นไปันก่มีเวียดม่าไปก่อนเพราะว่าตอนตอนตอนเว่นอย่ไม่ไดมีอย่งว่ามิเตอ่ามีเตชมอยู่บ่อยู่ในบ้านไม่ได้เหยุผเลย nanti hah? hmm, da.

เพราะว่ามาอันมืออันธรรมดามันกะหรือว่าอันนั้นมันมีอย่างเนาะมันเลยอยู่านเนาะมันบุกคึอยู่บ้านเนามันกะแตกต่างกันหลายเนาะอยู่บ้านเองมีแต่ย่ออืมบุบบุ่นอยู่บ้นมือเนาะขาหมูขาไก่ฮ่าย่อน้ามืออืมมินทานเนาะกินทานอย่างพี่ สบายเน้ะดื่มกับเพาวกับน้ำเนาะอันนี้อันนี้คือเรื่องกับเพาวกับน้ำนี่ทั้งนายจ้างคนดำเนินการเองแน่นอนนี่เป็นของเพื่นมาเลยเนาะ ซ้อมใส่อย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับเพคนหมดเลยเพราะว่าเพราะว่านายจ้างหาที่ซ้อมบรรทุกยางเลยเนาะ อันตอนตอนอยู่ในเหตุมันมีไผ่เน่ตอนนั้น,นกับแพงมันเป็นกังเพงแบบไรเนี่ยคือหล่อมลงนี่นี่ยยังเป็นยังคน,นทีน่เก็บกูบ่ หาบ้างที่บอก นานี่ค่าสอบพี่รมันบริวนบางๆถก้มๆนานมันอยู่พี่เลยสอบหนึงเลยืออโอเคเดี๋ยวพูดได้ไปเจังไปบนตัวจริงเข้าเข้าประตูได้รุ่นหนาหมูบ้านเลย ไม่ได้ไปไม่ได้จัไปเบิม่นงนีกอนด้วยั้นก็ไปจุดเกิดเหตุเขาแล้วก่อนฮะฮะเดีเพว่ันนั่นน่ะว เพิ่เปิดหนาเปิดยังอน,งนี้บ้างนี่ว่เมื่อเพาว่าเพิ่เปิดน,นานะ one. Well.

ก็ไม่เป็นเป็นรถไม่ขีเอกางมาบ้านแต่ไ่อดภสาห่รืออะไรกได้่แต่ว่านี่แตไอ้กแล้วแต่ว่านยูเห็นเหตุการณ์นี้ยูใกล้ลเหนเ่าจักคตรดมา เก็เขาแย่นั่กัน้างนังมราเป็น่างก็เลข้างกันเอ๊น้ากน็เป่ากันสักคนแ่นพี่้อกันอว่าจยามีว่าย่าเช่นขาอนกข้ามนบท่แล้วภาษีางเา้คุยบอกป้าเตียเด้อ เอฟนีต้อนนี้เอฟซีคนนี้ใส่ซ้ตำเด็ดแม่เขาใส่ดำเพียร์ดำแจ้วดำแจ้ววะผสมโอ้ตอำแจ้วคนเขาก็บอกคนมวยชาวเนี้ยอันเก็บีตัวรุ่งแี้ววันเดียร์รุ่งแจ้วยุ่งจ้าเขาวะเขาเป็นเอฟซีแล้วค่อยดำแจ้วเห้ือนกันมันผสมกับส่วน้สมนั่งไปเจออยู่วันนี้มาแล้วก็ เตียวกระป๋าส้มด้วยเตียอแล้วนอเตี้ยมาแล้นะ่วยนะเพื่อนเพื่นเพราะว่าต้องนเตียมึงนะเหนื่อที่เกดเหียวเ่่เื่อเกิดเี่ยวแล้วต้องพาามเี้ยไปแล้วอางไหนกเเ่นเพืาถาสิมันงี่ตสินะหมดอะาเนไปคนละต้นใชต้โทมาเบ้านนะ มเป็นไม่ได้เย่ช่วงเศ้ากันได้ก่อเป็นมาเราใชได้เขาี่าซาเลยดิแ่นไหนเขาเงินมไม่เอาสองลตอนคาอะไรเจกันโอเคโอเคอยู่เล่วเร้าเลยดังขึ้นโอเคโอเคได้เลยได้เล่งเศ้ากับามร้านสามร้านก็ช่วงเศ้าก็ได้ดิงเ่นได้ดิงเก่งเล่นกันให่ว่ามมงเล่นขึ้นี่ยนะเอม่อร่พอพได้แล้วันขึ้นแล้วอด้ สบายดีด้วยสบายดีมาบุกมาโดยสบายดีสบายดีโดยอยู่หน้าป่าวอว่างเนอะอ๋อไอ้คียเราอยู่กูซ่ากันนะอืมแ๋อนี่อยู่ไซน่ะตอนนี้อยู่ลังชิปแมนอยู่ลังชิปรังชิปละรังชิปรังชิปโอ้ยไม่ได้เนาะแต่ว่าอยากกอดไทยเนาะแมนวิววิวกูซ่ากันเนาะ มี่ยันจะขึ้นนี่จะเป็นวัดไม่เป็นไมือชิมาหนึตัวไปถึงทู

ไม่ใช่เนาะยังในตูอแล้วก็มาาน้ำใจแล้ว เขาไข่เล่เมืองอันอัลเซียเมื่อชีวิตนะบัตรป้าัยบัตรป้าชัยทั้งหมดยันคนอยู่ต่างนอกรวมอยู่ต้องเผากระเ่าอะไเนี่เห็นเทียบไปเทียวว่าครับขอเมืองอยู่มูนอ่โอ้ยามมืองกัมันมีอันเขตเล่บนอกมีเขตมาเป็นกร่เ่าเล่ คนมันมัเท้าอยู่หนาดุงตัวกัดไทเกี่ยวอยเพิ่น้มัหนังล่างว่าเด่นคนได้ินเรามันั่งกินเ้าอยู่ว่นั่งกินเ้าบันน้ำตาไเหาน้ำบัไม่เท่ากันเดียวมั่งอยู่คนคอยว้ากันคอยเมื่อนี่ทีนี่เพาะว่ว้เป่นีอากัทงเทโอกระขอมาเนออมี่มาเมื่อไม่อออก่นี่คอยปีวีแล้วอยู่ไปไปลาครับมีนะไปชีวแล้วนะ เป็ได้ยังเงาลครับผมนากัน้องมาญากามุ่มั่นชุดเ่เาไมชอบ่ากัาับเทานี่แตเพราะนี่สิเี่คเาา้อนหนึงค่ะน่ากันนี่ก็การชุดแต่พี่น้องเราเิมางอนอบผู้ชิดเชียรนี่แต่ก็ไม่ได้าอยู่ล่าเอนอุยทางบ้าทางเมืองทางอเล่ากนหดเลยหมดเเดโครซีเลยเข้าเนี้ยเ้าเกีบไอ้เราเป็นแบเนาน

ไปถามพี่น้องเนาะมีแต่มาจากไหนกันบทเดียวทำแม่เรียนเาานลยปุ๊เพราะว่าทำแม่เรียนนะครับประชิมพุกเนี่ยทั้งพี่น้องก็บอกว่าเราวะนั่งกลับไปบึงจุดเกิดเหตุก่อนเหรอก็ได้เพราะว่าจะได้ไปถามเรื่องราวจากมูมูของอ้ายก็คือผู้เรเ่องงานน่วกันแหละยมูชนิดเนาะที่ว่าเรเ,เ,เ่องงานร่วมกันอ่าจะงานนเามมูรวมงาน เห็นเหตุการณ์แบบพี่น้องนเนาะให้เป็นเราให้ฟังเ,เป็นจังไดน,น,นะแต่ว่าตามที่พี่น้องว่าเมื่อกี้นี่นคุ้มหนาประมาณนี้ค้มหนาของของแพงแต้ที่ว่าเป็นตกแต่งหนาบ้างเนาะมันหนกักพี่น้องเลยคือว่ามันบรันรมีอย่างยึดเนาะมันมีแต่ยึดตัวข้างล่างอย่างเียจังไดก็ไปเบิ้งตัวจริงก,กันพี่น้องนนเนาะที่เป็นจังไดเนาะอ่ไม่เกิสามมุกหรือว่าสี่สามมุกสี่มุเนะว่าจะขับไปก็ได้เพราะตังเร้นบันมีอย่างพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกอย่าง แา่จากเพิ่นจัดการหมดเนาะเป็นเรื่องการกินน้ําในเนาะทุกสิ่งเลยนพี่น้องเนาะเอาคือบ่ต้องอ่ายุ่งยากเงี้องเนาะอะจังได๋กะพบพอกันใหม่เนาะจังได๋กะขอบุนขอบคุณพี่น้อง FC เด้อที่ครมบติดตามรับชมมาให้กําลังใจพี่น้องไปแล้วทาง FC เพิ่นก็อ่าสิตามแจยวทอดไอ้ปลาส้มมาเนาะมื้อนี้ฝากบ่เตียงวไปกินนํากันเด้อพี่น้องเด้อ